การประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะที่ดีของชุมชน กิจกรรม 1 อำเภอ 1 ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน โดยการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ 2563 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 สิงหาคม 2563 ณ ห้องเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ โรงแรมลพบุรีอินน์รีสอร์ท อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายผดุงศักดิ์ หาญปรีชาสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการปฏิบัติการโครงการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะที่ดีของชุมชน กิจกรรม 1 อำเภอ 1 ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน
เป็นรุ่นที่ 2 โดยช่วงเช้าของวันนี้จะเป็นการสร้างองค์ความรู้และช่วงบ่ายเป็นการเสวนา สำหรับในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของการอบรมจะเป็นการแบ่งกลุ่มเพื่อถอดบทเรียน และบริหารจัดการขยะในรูปแบบ
โดยมีนายพิเชษฐ์ จันทร์ส่ง ท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี ให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน
ทั้งหมด 125 แห่ง ดังนั้นจึงเห็นควรขยายผลดำเนินการจัดการบริหารจัดการขยะให้เพิ่มมากขึ้น ให้ครอบคลุมทุกอำเภอและองค์กรปกครองท้องถิ่นให้มากที่สุด
คณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2559 มีมติเห็นด้วยกันกับแผนแม่บทการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ ปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2564 ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอ ประกอบกับนายกรัฐมนตรีได้กล่าวมอบนโยบายเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2560 ให้จังหวัดดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการดังกล่าว ตั้งแต่ระดับจังหวัด อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หมู่บ้านและชุมชน โดยกำหนดกรอบดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติการออกเป็น 3 ระยะได้แก่ ต้นทางคือ การลดปริมาณขยะและการส่งเสริมการคัดแยกขยะที่ต้นทาง กลางทาง คือการจัดทำระบบเก็บขยะและขนขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และปลายทางคือขยะมูลฝอยได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ และใช้หลักการ 3 ช ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำมาใช้ใหม่ หรือรีไซเคิล และหลักการประชารัฐในการลดปริมาณขยะมูลฝอย ดังนั้นหากต้องการให้ปัญหาการจัดการขยะสามารถจัดการได้ง่ายขึ้น ลดปริมาณขยะที่ตนเองเป็นคนสร้าง จึงควรอาศัยความร่วมมือของประชาชนทุกคนในชุมชน ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้รับรางวัลจังหวัดสะอาดระดับประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึงปีพุทธศักราช 2563 ปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนจำนวน 1,290 แห่ง มีการคัดแยกขยะในครัวเรือนแล้วจำนวน 1,249 แห่ง แต่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจำนวน 29 แห่ง จากจำนวนทั้งหมด 125 แห่ง ดังนั้นจึงเห็นสมควรขยายการดำเนินการบริหารจัดการขยะให้เพิ่มมากขึ้น ให้ครอบคลุมทุกอำเภอและทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มากที่สุด ดังนั้นสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีได้ตระหนักและเล็งเห็นว่าปัญหาจังหวัดลพบุรีหากถูกปล่อยและละเลย จะปล่อยทิ้งไว้จะกระทบต่อภาพพจน์ของจังหวัดอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยวในฐานะที่จังหวัดลพบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานโบราณวัตถุอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นการจัดการขยะแบบยั่งยืน โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนแบบบูรณาการ จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะช่วยลดปัญหาปริมาณขยะตั้งแต่ครัวเรือน ซึ่งเป็นต้นทางของขยะและเป็นการแก้ไขปัญหาขยะที่ต้นเหตุ จึงได้จัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะที่ดีของชุมชน กิจกรรม 1 อำเภอ 1 ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน โดยมีการส่วนร่วมบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2563 โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อสร้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบในทุกอำเภอ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และจัดการขยะอย่างยั่งยืนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเป็นตัวแทนของจังหวัดลพบุรีในการส่งเข้าประกวดในระดับอื่นๆ ในโครงการข้างหน้า พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างและขยายผลการพัฒนาสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น และจังหวัดใกล้เคียง เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้มีความรู้ความเข้าใจ สร้างรูปแบบการจัดการขยะจากต้นทาง และขยายผลสู่การสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน เกิดการบูรณาการความร่วมมือในการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่น และ 4. เป็นตัวอย่างที่ดีในการจัดการขยะมูลฝอยของชุมชน และพัฒนาเมืองลพบุรีให้เป็นเมืองสะอาดและน่าอยู่ สำหรับกำหนดการประชุมเชิงปฏิบัติการมีจำนวน 3 รุ่น รุ่นละ 2 วัน อบรมไปแล้ว 1 รุ่นสำหรับวันนี้เป็นการอบรมรุ่นที่ 2 โดยช่วงเช้าของวันนี้จะเป็นการสร้างองค์ความรู้ และช่วงบ่ายจะเป็นการเสวนาสำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นการแบ่งกลุ่มเพื่อถอดบทเรียนการบริหารจัดการขยะในรูปแบบต่างๆจำนวนผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ประกอบด้วยผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น ผู้แทนประชาชน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อทก.
หรืออสมเป็นต้น รวมทั้งสิ้นจำนวน 246 คนนะครับ นพรัตน์ทองแก้ว ผู้สื่อข่าวพิเศษ AND TV ออนไลน์ถ่ายภาพไพรัตน์ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์